สวัสดีครับผม สวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผม อัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตพิณ สีดำนะครับผมส่วนมากนะครับบางคนก็ชอบสีดำนะครับนี่ครับ พิณไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับ3คอนแทค สเกตต้าแหลมมีเจาะฉลุตรงกลางนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับ3คอนแทค นี่ พญานาคนะครับ ไฟฟ้า3คอนแทคนะครับ นี่ ย้อมสีดำนะครับ สีดำใครชอบสีดำนะครับ นี่ดูกลางแจ้งครับ นี่สวยๆสเก็ตต้าแหลมไฟฟ้านะครับ จะลงสีดำนะครับ ชอบสีดำเสร็จใหม่ๆนี่ สวยมาก ครับผม3คอนแทคไฟฟ้านะครับใครที่สนใจไฟฟ้านะครับจัดเลยครับนี่ไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ลงสีหัวถอดได้นะครับสีดำใครที่ชอบสีดำนะครับ นี่ สวยมากครับผม ครับนอกจากนี้ยังมีสีดำนะครับ โป่งไฟฟ้า1คอนแทคนะครับ นี่ โป่งไฟฟ้า 2,000 บาทนะครับผมถ้า3คอนแทค 3,500 นะครับนี่หัวพญานาคหัวหงส์ ครับผม เล่นได้2ระบบพิณโป่งไฟฟ้านะสำหรับคนที่ชอบสีดำนะครับนี่ จะเป็นสมาไม้ลักครับผม ไม้ลักแดงนะครับทำการสีดำก็ ลงสีดำให้ นะครับ อัปเดตพิณให้ดูนะครับ บ้านท่าเรือครับผม โป่งไฟฟ้านะครับเล่นใน2ระบบกับอัปเดตให้ดูครับพิณไฟฟ้า3คอนแทคแล้วก็พิณโป่งไฟฟ้าสีดำนะครับ พิณบ้านท่าเรือขอบคุณครับ